สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภเนอะสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดนะคะ ขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกช่วยแนะนำนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนก็อาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนก็อาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ใครที่ได้เข้ามาอ่านมาชมมาดูนะคะ ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันเนาะมาเดี๋ยวเราจะขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมนะคะ10ใบนะจ๊ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาอ่านไพ่กันนะคะ ราศีกุมลัคนากุมนะจ๊ะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันใบแรกนะจ๊ะ ว้าว Page of Swords นะ Page of Swords เป็นลักษณะของคนที่ดื้อรั้นชอบเถียง ชอบเอาชนะ เอาแต่ใจบ้างในบางครั้ง เนาะคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็ เหมือนชอบแข่งขันนะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกับคนอื่น หรือแข่งขันกับตนเองเพื่อให้ได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของคนที่ เหมือนเด็กดื้อเป็นเด็กดื้อเป็นคนชอบเถียง เป็นคนชอบรั้น เป็นคนแบบอยู่ไม่นิ่งเนาะหรือช่วงนี้คุณอาจจะทำอะไรที่อยู่ในเรื่องของความเสี่ยง การเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆเนาะคุณต้องพี่ไพ่เขาแนะนำให้ศึกษาเรียนรู้ให้ละเอียดให้ชัดเจนก่อนที่จะลงมือทำอะไร ช่วงนี้มันเหมือนมันเสี่ยงทุกอย่างเลยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใบที่สองสองดาบ ช่วงนี้เหมือนกำลังคิดมีปัญหาให้ต้องตัดสินใจ มีทางเลือก มีทางแยก มีความโลเล ความไม่มั่นใจนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจในการแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในช่วงนี้นะคะ เหมือนคุณไม่รู้ว่าจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังจะเดินไปทางไหนดี เหมือนช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพในเรื่องสายตาด้วยนะคะ สายตา การใช้สายตามากเกินไปอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ใบที่3นะคะ Justice เนาะไพ่ประจำราศีตุลเป็นลักษณะของความละเอียดรอบคอบยุติธรรมความชัดเจนนะคะ ตัวบทกฎหมายนะคะ ถ้าช่วงนี้ปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่นะคะ เป็นในเรื่องของความยุติธรรม คดีความนะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของ ความยุติธรรมกำลังจะเข้าข้างเรานะคะเรากำลังจะได้เปรียบแต่เราต้องเป็นคนที่ทำถูกนะเรากำลังจะมีในเรื่องของการต้อง ได้รับ เขาเรียกว่า ความถูกต้องอะได้รับความถูกต้องความชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานอะไรที่ รออยู่นะคะในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการสอบนะคะเราจะได้รับชัยชนะแต่ว่า เราต้องฝ่าฟันเราต้องบุกบั่นเนาะถ้าใครกำลังเรียนอยู่เนาะเราต้องอ่านหนังสือเนาะมันผลของการทำตรงนี้มันจะทำให้เราได้รับความสำเร็จนะคะใครรอในเรื่องของการสอบงานข้าราชการเนาะในช่วงนี้เนาะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้สมหวังนะคะจริงด้วยนะคะ งานใหม่ Eight of Wands นะคะงานใหม่การเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะคะใครรอในเรื่องของการสอบข้าราชการเนาะมีเกณฑ์สอบติดมีเกณฑ์สอบได้มีเกณฑ์ได้งานนะคะ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เริ่มต้นโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ได้รับแผนงานใหม่หรือได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้งานใหม่แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะในช่วงนี้นะคะ มา อัศวินถือไม้เนาะ ในเรื่องของความสำเร็จคุณเป็นคนที่ เป็นคนทำงานแบบ ไฟลุกอะเห็นไหม เป็นคนทำอะไรทำจริงเป็นคนที่ ขยัน ตั้งใจ มีความคิด โปรเจกต์ งานเนาะเยอะเนาะเป็นคนที่ ชอบลุย ชอบแข่งขันชอบเดินทางทำอะไรทำจริงเนาะและผลที่ตามมามันคือได้รับความชัยชนะด้วยความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะคะเพราะมันมาจากเนื้องานมันมาจากตัวคุณนี่แหละที่เป็นคนที่ วางแผนเก่ง ลงมือทำงานเก่งทำงานแบบ เหมือนคนธาตุไฟอะ รวดเร็วทำอะไรก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็สำเร็จเนาะเป็นคนที่ มีการวางแผนมีแนวคิดอยู่ตลอดเวลานะคะงานที่คุณได้ลงมือทำ ทุกๆอย่างที่ผ่านมือคุณมันจะสำเร็จนะคะมาไปต่อเนาะ เพจ ขอโทษKing of Swords นะคะ King of Swords เป็นลักษณะของคนที่ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา คนหัวหน้างานเจ้าของหัวหน้าแผนกอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นคนดุเนาะเขาเป็นคนเข้มเขากำลังเพ่งเล็งถ้าคุณเป็นคนทำงานเนาะอาจจะมีหัวหน้า คอย ดูผลงานมองคุณอยู่ ดูคุณอยู่ดูการกระทำดูพฤติกรรมของคุณอยู่ในช่วงนี้เขานั่งมองอยู่นะคะ งานที่คุณลงมือทำไม่ว่าจะยากหนักแค่ไหนแต่คุณจะสามารถใช้ความ ฉลาดในดาบมันเป็นลักษณะของความคิดเป็นเรื่องของ ความฉลาดความชัดเจนเนาะคุณจะสามารถฝ่าฟันและเอาชนะทุกๆอย่างไปได้นะคะด้วยความสำเร็จมาจากตัวคุณนี่แหละนะคะ จริงด้วย The Emperor นะคะ Emperor เป็นไพ่จักรพรรดิเนาะ ความมั่นคงในเรื่องของงานที่กำลังจะเข้ามา คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานวิชาการ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่ทำงานข้าราชการก็ได้เนาะ ถ้าคุณทำงานข้าราชการเนี่ยบอกเลยว่า คุณจะได้รับการโปรโมทได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับเพิ่มมากขึ้นเขาเรียกว่าขยับตำแหน่งขึ้นน่ะมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของงานนะคะเพราะงานเราขยับขึ้นงานเราเติบโตงานเรามั่นคงเนาะการเงินของเราก็มั่นคงด้วยเช่นกันอุ้ย Eight of Pentacles การพอพูดถึงการเงินเงินก้อนหนึ่งก็เข้ามานะคะเป็นลักษณะของโชคลาภเงินที่มาจากโชคลาภเงินที่มาจากมือที่มองไม่เห็นเนะโอกาสใหม่ๆในเรื่องของ การงานโอกาสใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทั้งงานทั้งเงินที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะโอกาสดีๆเนาะคว้าเอาไว้รับเอาไว้นะนี่ อัศวินถือดาบนะคะในเรื่องของ งานอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วย การเดินทางที่เป็นแบบปุบปับฉับพลันเป็นแบบอะไรที่รวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ก่อนเราก็วางแผนก่อนวางแผนในเรื่องของการเดินทางให้ดีวางแผนในเรื่องของการทำงานให้ดีนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ฉุกละหุกไม่ฉุกเฉินเพราะมีเกณฑ์ที่กำลังจะทำอะไรด้วยความรวดเร็ว กำลังจะเขาเรียกว่า ใช้อารมณ์นำทางนะคะช่วงนี้พี่ไพ่เตือนเนอะอย่าใช้อารมณ์ มีเหตุผลเยอะๆไม่ว่าจะในเรื่องของงานในเรื่องของการติดต่อการเจรจาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใบสุดท้ายของคุณมันจะเป็น Eight of Swords ไพ่หนึ่งหนึ่งขึ้นมาหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้นะคะโอ้โหเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณเองอ่ะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอย่างแน่นอนเราบอกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่โอกาสดีๆชัยชนะความสำเร็จเนาะมาจากความคิดไม่ว่าคุณตอนนี้คุณติดขัดมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันยังแก้ไม่ได้เนาะ ไม่เกิน30วันนี้แหละคุณจะหาวิธีแก้ไขได้ เนาะเนี่ยไพ่หนึ่งดาบเป็นลักษณะของความฉลาดความชัดเจนการตัดสินใจที่เฉียบขาด มั่นคง แก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะโอเคนะเดี๋ยวเราขอให้พี่ไพ่มั่งมีสีสุขนี่ขยายหรือสรุป แนะนำเนี่ยแนะนำให้อีกสัก3ใบนะคะ ในสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกุมในช่วง เดือนกันยายนนี้นะคะพี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากแนะนำอยากบอกกับคุณคนเกิดราศีกุมไหมคะ ขอ3ใบนะ ใบแรก มา ใบที่21มันเป็นลักษณะของครอบครัวไปส่งบุตรหลานไปเหมือนเขาจะไปเรียนไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศอะนะคะมีเกณฑ์ที่กำลังจะมีในเรื่องของการเดินทาง ไปเรียนไปทำงานไปทำอะไรที่ต่างประเทศอะนะคะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศเนาะ ใบที่80นะคะใบที่80มันเป็นในลักษณะของคนที่ มีคนมาร้องขออะไรเราสักอย่างอ๋อมันเป็นลักษณะเหมือนตอนที่ อันนี้น่าจะเป็นเราเนาะ ตอนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เขามาขอความช่วยเหลือตอนที่เขามาขอความช่วยเหลือเนี่ยมาอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนเลยมาอย่าง ขอความกรุณาเลยแต่พอเราให้เขาไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันกลับกันเห็นไหม เขากลายเป็นผงาดขึ้นมาแต่เราเองซะอีกคนที่เราให้ไปเนี่ยเราเป็นคนให้ไปเนี่ยแต่พอเราจะไปขอคืนเขาเนี่ยมันกลับกันเห็นไหมกลายเป็นเราต้องไปอ้อนวอนขอคืนในสิ่งที่เป็นของเรานะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเนาะระมัดระวังเหตุการณ์แบบนี้อย่าให้อะไรใครง่ายๆนะคะหรืออย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะมัน จะกลับกันอ่ะมันจะจากที่เราของที่เคยเป็นของเราถ้าตกไปอยู่ในมือของคนอื่นแล้วอ่ะมันจะไม่ได้คืนมาง่ายๆนะคะ อีกใบหนึ่ง ใบนี้มันเป็นลักษณะของการ พักผ่อนแต่ว่ามันเป็นในลักษณะของการเหมือนเราหนีร้อนไปพึ่งเย็นแต่จริงๆแล้วมันจะเจอสิ่งที่ร้อนกว่าเหมือนเราคิดว่าไปทำตรงนู้นมันน่าจะดีกว่านี้แต่ไปตรงนู้นมันอาจจะเจออุปสรรคหรือปัญหาที่มากกว่าเดิมก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นจะตัดสินใจทำอะไรก็ละเอียดรอบคอบให้มากที่สุดนะคะโอเคนะคะพี่ไพ่แนะนำให้ประมาณนี้นะคะวันนี้เราขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะใครเพิ่งเข้ามารับชมเราใหม่ครั้งแรกเนอะเรารบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะคะวันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ